สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 14 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การใช้งานโปรแกรมตาราง เรื่องการสร้างเกมในโปรแกรม Microsoft Excel จุดประสงค์การเรียนรู้บอกวิธีการสร้างเกมในโปรแกรม Microsoft Excel ได้ 2. สร้างเกมโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel ได้ 3. มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ก่อนที่เราจะทำการสร้างเกมนะครับ ครูจะทำการทดสอบเกมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือเกมเลขปริศนานะครับ วิธีการเล่นคือให้ทายตัวเลขนะครับ ว่าในช่องสีเหลืองนี้จะใส่เลขอะไร ถ้าใส่ถูกจะปรากฏคะแนนเลข1นะครับ จะได้1คะแนน ถ้าใส่ผิดก็จะได้0คะแนนนะครับ ให้นักเรียนนะครับลองทดสอบดูว่าใส่เลขอะไรนะครับ กติกาก็ให้ใส่เลขลงไปในช่องสีเหลืองนะครับ อาจจะนำตัว 10 มาบวกอะไรก็ได้แล้วให้เกิดเป็นช่องสุดท้ายอย่างนี้นะครับ เช่น 10กระทำการใดๆกับสมมุตินะครับ กระทำการกับ 5 นี่นะครับ ก็คือเอา 10 มาบวก 5 ก็จะได้เป็น 15 นะครับ ก็จะได้ 1 คะแนนแสดงว่าถูกนะครับ20 ทำอะไรแล้วทำให้เกิด 40 ขึ้นมา หรือว่าคูณ 20 20 บวก 20ไม่ถูกก็แสดงว่าต้องเป็นเลขอื่นแล้วนะครับ 10 อาจจะเป็น 2โอเคครับ เอา 2 มาคูณ 20 เท่ากับ 40 300 ทำอะไรแล้วให้เกิด 50 น่าจะเป็นไม่หารก็ลบนะครับ ตอนนี้ ถ้าเลขลดนะครับ ไม่หารก็ลบก็เป็น 250 ลองเอาลบโอเคครับ ถูกนะครับ คะแนนก็จะปรากฏคะแนนให้เห็นด้านล่างนะครับ แล้วก็แสดงเครื่องหมายผ่านอย่างนี้นะครับ เราจะทำการสร้างเกมกันนะครับ ก็ให้เรียนเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมานะครับกำหนดให้ตัวอักษรใหญ่นิดนึงนะครับ ใหญ่ให้ตารางใหญ่นิดนึงนะครับ สร้างขึ้นมาโอเค เกม พิมพ์นะครับเลข ปริศนา ครับ ข้อใส่ข้อด้วยนะครับ ข้อ โจทย์ก็เว้นไว้3อัน3เซลล์นะครับ โจทย์ ครับคะแนน นี้นะครับ ได้ละ ก็ข้อที่1ข้อที่2เอาเว้นวรรคนิดนึงข้อ1ข้อที่2ข้อที่3ครับ โจทย์ก็จะเป็น10 15ครับ20 40 300 250ครับอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับคะแนนนี้ขอ ขยับมาหน่อยคะแนน โอเคนะครับ ก็ เพิ่มตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เพิ่มตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง โอเค ครับ ก็ตรงนี้ให้ทำการผสานเซลล์นะครับ โดยเหมือนเดิมครับกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือก เซลล์ที่เราจะผสานนะครับกดผสานด้วยการจัดกึ่งกลาง เหมือนเดิมครับตรงนี้มันชิดไปนะครับชิดไปก็ คลุมดำคลิกขวาตัด นะครับแล้วก็มาไว้ คอลัมน์นะครับคอลัมน์ A ซะ โอเคอย่างนี้นะครับถ้ามันชิดกันเกินไป ใส่ นะครับเส้นกรอบหรือตารางก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ครูก็ใส่เส้นกรอบ ให้กับ เส้นตารางกันอย่างนี้นะครับ นี่ก็ดึงออกมานิดนึง ครับให้ ช่วงห่างระหว่างแถวนะครับ นี่ก็เป็นคะแนน คะแนน คะแนนนะครับ อันนี้เป็นข้อสามารถจัดกึ่งกลางได้นะครับก็คลิกที่จัดกึ่งกลางนะครับ จัดกึ่งกลางไว้นะครับคลุมดำอย่างนี้เลยก็ได้นะครับจัดกึ่งกลาง ก็อยู่กึ่งกลางทั้งหมดนะครับ ในส่วนของคะแนนรวมนะครับคะแนนรวมก็พิมพ์ คะแนนรวมครับ คะแนนรวม ครับ เป็นภาษา อักษรใหญ่ขึ้นนิดนึง คะแนนรวม สารเจลได้นะครับ คะแนนรวม ครับ โอเค ใส่สีได้นะครับนักเรียนต้องการจะตกแต่งให้สวยงามก็สามารถใส่สีได้ ตรงนี้นักเรียนก็ มันมี2ช่องเนาะก็สามารถประสานเซลล์ได้นะครับตรงนี้ โอเคอย่างนี้ จะได้ ให้ดูแยกออกจากกันนะครับ เทสีนะครับเทสีในช่องที่เรา ต้องการนะครับ เทสี คะแนนก็ เทสีได้นะครับ แต่งให้สวยงาม ครับ คะแนนรวมก็เทสีได้นะครับ นี้ เมื่อคะแนนรวมแล้วเราก็จะประกาศว่าได้กี่คะแนนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็ได้แบบ เกมปริศนาแล้วนะครับเราก็จะมาทำกันว่าทำอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับ ในช่องที่ G3 ตรงนี้ ให้เรียนนะครับทำการพิมพ์ นะครับ ที่แถบนะครับแทรกฟังก์ชันนะครับ แทรกฟังก์ชันนะครับ ใช้ ฟังก์ชัน if นะครับ if นะครับ if นะครับตามด้วย ช่องที่เรากำหนดคือตรงนี้ นะครับ ช่องนี้คือช่อง D3 นะครับ ตามด้วยเท่ากับ คำตอบก็คือ5นะครับ ใส่ เครื่องหมาย วรรคนะครับ เครื่องหมายจุลภาคนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย ถ้าตอบได้คะแนนก็จะให้ ได้กี่คะแนนนะครับสมมติว่าครูให้1คะแนนนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายวรรคเหมือนเดิม ถ้าตอบผิดก็จะให้ใส่เลขอะไรก็ให้ใส่0อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ enter โอเค ลองเราทดสอบดูว่าถ้าเราใส่ถูกจะได้5จะได้ใส่เลข5เราจะได้หรือเปล่านะครับจะได้1คะแนนหรือเปล่า โอเคครับแสดงว่าเราใส่ถูกต้องนะครับ ข้อต่อไป พิมพ์เลยก็ได้นะครับ if นะครับ if ตามด้วยเซลล์ที่เราต้องการนะครับขอโทษทีครับ ต้องเอามาไว้ที่ช่องคะแนนก่อนนะครับ เลือก if นะครับ พิมพ์เลยก็ได้นะครับ if ตามด้วยเซลล์ที่เราเลือกนะครับ ก็คือ C2 ไม่ใช่ C5 นะครับ C5 โอเค ตามด้วยเท่ากับคำตอบนะครับ ตามด้วยคำตอบก็คือ 2 2คูณ20 เท่ากับ 40 นะครับวรรคถ้าตอบถูกได้ 1 คะแนนนะครับ ถ้าตอบผิดได้ 0 คะแนน enter นี่นะครับ ต่อไป เหมือนเดิมครับ เท่ากับ if เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเครื่องหมายวงเล็บนะครับคือ e 7 7 นะครับ e 7 เท่ากับคำตอบคือ เมื่อใส่ผิดอันนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ถ้าตอบอ๋อได้เหมือนกันนะครับ e 7 e 7 เท่ากับ 50 นะครับ50 ถ้าตอบถูกนะครับ ก็ได้ 1 คะแนน ถ้าตอบผิดนะครับ ก็จะได้ 0 คะแนนนะครับใส่ 50 โอเคแสดงว่าถูกนะครับรู้สึกว่าเหมือนจะผิดนะครับจากโจทย์นะครับ ต้องเป็นตรงนี้นะครับ ขอโทษขอแก้ไขนิดนึงนะครับไม่เป็นไรลบสูตรออกก่อน ตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องตอบ 50 250 อันนี้ต้องตอบ 50 นะครับ แก้นิดนึงไม่เป็นไรเนาะไม่งั้นมันจะไม่สมเหตุสมผลกันนะครับ เอาใหม่ก็แทนสูตรเข้าไป if เซลล์ อะไรครับ นี้ D7 นะครับ ตามด้วย 250 ถ้าตอบถูกก็ได้1คะแนน ตอบผิดก็ได้0คะแนน นี่นะครับ ทดสอบ โอเค แสดงว่าตอบถูก รวมครับ รวมก็จะ เอา อันนี้นะครับ ช่องคะแนนในช่อง G3 G5 แล้วก็ G7 มารวมกันนะครับ โดยใช้ ครูเทสีเข้าไปก่อนรวม คะแนนนะครับ ก็ใส่ นะครับสูตรเหมือนเดิมนะครับ แทรกนะครับ เลือกสูตร sum นะครับ sum แล้วก็เลือกเซลล์ที่ต้องการนะครับ โดยการกด นะครับ Control นะครับ เลือกเซลล์ที่ต้องการนะครับ Control ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์ แล้วก็เลือกเซลล์ที่ต้องการ นะครับ อย่างนี้นะครับ กด Control ค้างไว้ ถ้าเรียนไม่ถนัดก็พิมพ์ได้ นะครับ ก็พิมพ์ได้นะครับปึ๊บ โอเค ถ้ามันตัวอักษรตัวเล็กเราก็ปรับให้ขนาดใหญ่ขึ้น จัดกึ่งกลาง รวมก็ต้องใหญ่ๆนิดนึงว่าเราจะได้กี่คะแนน โอเคนะครับ เราจะสร้างนะครับ ให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านนะครับ เราจะรู้ว่าเราผ่านแล้วนะครับ ได้ตอบได้3 2ข้อนะครับ ถ้าตอบได้ข้อเดียว แสดงว่าไม่ผ่านนะครับ ถ้าตอบ3ตอบตั้งแต่2ข้อขึ้นไปก็จะแสดงว่าคุณผ่าน ก็ให้ทำการ สร้างนะครับ สร้างขึ้นมาสร้าง ข้อความขึ้นมานะครับ สร้าง เพิ่มข้อความให้ใหญ่นิดนึง โอเค ครับ ให้แสดงว่าผ่านตรงนี้ เทสีนิดนึง โอเค ครับ โดยใช้สูตรนะครับ คำนวณจาก sum นะครับในช่อง G9 ตรงนี้นะครับ มาเอามาคำนวณนะครับ เอามาคำนวณใส่กับในนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง if นะครับ เหมือนคล้ายๆที่เราทำ เกรดนะครับผม เหมือนคล้ายๆที่เราทำเกรด นะครับ เกรดเฉลี่ย นะครับ โดยใช้คำสั่ง if เหมือนเดิมนะครับ ให้เรียนมาคลิกที่ ช่อง C11 นะครับ แล้วพิมพ์ if เท่ากับ if วงเล็บเปิดตามด้วย เซลล์ที่เราเลือกก็คือ G9 นะครับ G9 G9 ถ้า นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 2 คือมากกว่าหรือเท่ากับ 2 นะครับ เว้นวรรค นะครับใส่เครื่องหมาย อัญประกาศหรือว่าเครื่องหมายฟันหนูนะครับ ให้แสดงข้อความว่าผ่าน นะครับแสดงข้อความว่าผ่าน หรือว่า คุณ ผ่าน แล้ว นี่ก็ได้ คุณผ่านแล้วก็ได้นะครับ ต่อไป ใส่ในเครื่องหมายนี้อีกนะครับเครื่องหมาย พิมพ์ต่อไปว่า if นะครับ if วงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วย G9 นะครับ G9 ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1นะครับถ้าตอบได้1คะแนน เว้นวรรคก็จะให้แสดง นะครับโดยใช้เครื่องหมาย อัญประกาศหรือว่าเครื่องหมายคำพูด นะครับแสดงว่า คุณ นะครับไม่ผ่านอย่างนี้นะครับ ไม่ผ่าน แล้วก็วงเล็บปิดนะครับวงเล็บปิด วงเล็บปิด2ครั้งนะครับ enter นะครับ เหมือนจะมีตกเครื่องหมายไป1คำ นะครับ ตรงนี้นะครับลืมใส่เครื่องหมาย เป็นวรรคไปนะครับปุ๊บโอเค ก็จะได้สูตรตามนี้นะครับ ก็จะแสดงขึ้น คุณไม่ผ่านนะครับเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่า10นะครับตอบ10ได้15 5ปุ๊บ1คะแนนก็ยังไม่ผ่านนะครับคะแนนก็จะบอกว่าคุณยังไม่ผ่าน2นะครับ อะไร20อะไรทำอะไรกับได้40นะครับ20โอเคครับนี่ก็ยังไม่ผ่านใช่ไหม อันนี้300ทำอะไรกันกับ ในช่อง ที่ว่างแล้วให้ได้50ตอบ250นะครับคุณผ่านแล้วนะครับอย่างนี้ ถ้าตอบถูกหมดนะครับ ปุ๊บก็จะได้3คะแนนนะครับคุณผ่านแล้วอย่างนี้ ครับไม่ยากเลยนะครับแค่ให้เรียนนะครับ จำสูตรในการใช้คำสั่ง if นะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะใส่เป็น สีอื่นก็ได้นะครับ เพื่อให้แบบดูเหมือนว่ามันนี่คือคำตอบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี้ก็ได้นะครับ ว่านี่คือคำตอบนะนี่ก็ได้นะครับ ก็ เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับ การสร้างเกมนะครับ การสร้างเกมเลขปริศนา นะในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 14 นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ กับสิ่งที่ครูสอนในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ